กลับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะยินดีที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องครับพี่ขอร้องแตกเถอะนะวันนี้อยู่เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับปกติเราเล่นแต่สล็อตนะครับวันนี้เรามาเกมการ์ดไฮโลฮะมันคือเกมของค่าย พี จี เกค่ายเกมหนึ่งนะครับผมก็เล่นก็ง่ายๆนะฮะ เอ่อเดี๋ยวนะ กดผิดหน้าจอ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับนิดนึง เอออ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ะโอเค อ่ะโอเคฮะเรามีทุนอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ฮะต่อจากเกม Fortune God ครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็เกมนี้นะฮะก็เบ็ดต่ำสุดได้หนึ่งบาทหนึ่งบาทก็เล่นได้นะฮะโอ้โหโคตรเควเลยกู้เลยฮะมาดูสูงสุดกันหน่อยดิ สูงสุด หมื่นห้าพัน นะแต่ไม่ใช่เราแน่ๆนะฮะเราก็สักประมาณสักเอ่อดูเชิงก่อนนะคะ เอ่อสักร้อยหนึ่งแล้วกันนะอ่ะมาดูวิธีเล่นก่อนนะครับก็ไม่มีอะไรฮะเพื่อนๆครับ มันก็จะสุ่มการ์ดมาหนึ่งใบใช่ไหมมันคือเลขหกนะครับมันก็จะถามเราว่าเฮ้ยไอใบต่อไปเนี่ยมันจะสูงกว่าหรือต่ำกว่าใบนี้ถ้าทายถูกเราก็ได้ตัวคูณ นี่ตามนี้เลยนะครับแต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าระดับความยากนะครับมันก็จะทำให้เรามีผลตอบแทนเยอะขึ้น นะครับถ้ายากขึ้นนะครับ เอ่อก็จะได้คูณสามแต่ถ้าง่ายหน่อยก็คูณหนึ่ง แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆแบบว่าใจถึงเลยนะครับแทงดอกแม่งเลยจบ นะครับอันนี้สี่ช่องนี้คือแทงดอกแล้วก็สองช่องข้างล่างนะครับอันนี้คือแทงสี นะครับโอเคไหมอันนี้คือสีแดงนี่คือสีดำนะครับง่ายๆแค่นี้อ่ะเรามาดูกันเรามาช่วยกันทายกันหน่อยนะนะครับแล้วก็เอ่อช่วยบอกกันหน่อยนะโอเคเลขหกเนี่ย มันกลางๆนะครับพี่คิดว่ายังไงก็ต้องสูงกว่า อ่ะอย่างเงี้ยเรียกว่าเสียอ่ะกดเบ็ดต่อนะครับอ่ะห้าเนี่ยโอ้โหกลางอีกแล้ว โอ้เครียดเลยอ่ะไปฮะสูงแน่นอนอ่าอย่างนี้สวยเห็นนะไอ้หน้าเงินก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะไปต่อครับแจ็คยังไงก็ต้องต่ำกว่าแน่นอนครับ อ้าว very good เก้าครับเก้ามันสูงอยู่แล้วนะฮะอ่ะ ต่ำไป โอ้โหออกสิบว่ะอ่ะอย่างเงี้ยนะครับเกมก็จะประมาณนี้นะครับ แนะนำว่าเกมนี้ใครเล่นได้ก็รีบเก็บก่อนที่มันจะหมดนะครับ โอ้โหถ้าออกเหมอแบบนี้นะฮะ ออกเหมอแบบนี้เนี่ยครับมันกี้เราต้องแทงสีหรือไม่ก็แทงดอกเท่านั้นถึงจะชนะนะครับ นะแทงสูงแทงต่ำไม่ได้นะไม่รู้เข้าใจกันเปล่าเรามาดูกันนะครับ ควีนยังไงต้องต่ำกว่าแน่นอนฮะ โอ้โหออกควีน ทำไมถึงทำกับฉันได้โลไป เฮ้ยโอ้โห อ่าเพื่อนๆครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าครับถ้าสมมุติว่าเราเล่นได้แล้วนะครับแนะนำว่าให้เก็บก่อนหรือว่าเราจะไปต่อก็ได้ถ้าเราไปต่อแล้วเราไม่เก็บเนี่ยนะครับถ้าได้ก็ได้เยอะเลยแต่ถ้าเสียก็เสียหมดเลย สองเนี่ยคือแต้มต่ำสุดนะครับสูงสุดคือเลขหนึ่ง อ่ะอันนี้มันบังคับไฮเลยเพราะยังไงก็ต้องไฮแน่นอน นะครับเราไม่เก็บนะครับเจ็ดอ่ะอย่างเงี้ยพี่ครับพี่เนี่ยขอเก็บก่อนแล้วกันอ่าสี่ร้อยสามสิบสองได้ตังค์มาแล้วนะครับ <laughs> เอา very good very good very good ฮะไปไปต่อฮะ bet ไป แปดครับโอเคอธิบายตัวเกมเยอะแล้วมาเล่นกันดีกว่าฮะแปดยังไงต้องต่ำกว่าแน่นอนมันกลางเลยนะเลขแปด วันนี้ไม่ได้มากับดวงว่ะ แปดอีกแล้วไอ้รอบนี้เกมนี้มันยังไงกันวะเฮ้ยโอ้โห ใครมันจะไปรู้เอเอเอสูงสุดอ่ะยังไงก็ต่ำกว่าแน่นอน ลองแทงสีแม่มันมันสีดำแน่นอนฮะ อือหือ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่อ่ะเก้าฮะต่ำแน่นอนฮะ โอ้โห เกินอ่ะสามฮะสูงแน่นอน เออสวยสูงต่อ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหปกติที่เคยเล่นไม่ใช่แบบนี้อันนี้บอกก่อนเลย โอ้โห บั๊กปะเนี่ยเกมแม่งบั๊กปะเนี่ยแม่งเอ้ย มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ครับอ่ะแจ็คต่ำกว่าครับขอเหอะเออสวยเก็บก่อน อ่ามันต้องอย่างนี้เล่นสักสองสามรอบแล้วรีบเก็บนะครับ อ่ะแต่ถ้าใครจะเสี่ยงดวงอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะอ่ะไปฮะเอ่อแจ็คฮะเอ่อลองไหม โอ้โหทีนี้ไม่เอา ทำไมจึงทำกับฉันได้อ่ะลองอีกทีนี้ถ้าได้แล้วเก็บเลยโอ้โหจบเลย โลแน่นอนโอ้ย ใครมันจะไปคิดว่าเอ็ดแม่งจะออกซ้ำบัตรบัตรสีบัตรเถลิงมากฮะสามสูงแน่นอนฮะสวยเอออย่างเงี้ยชอบ เยี่ยมต่ำไป สวยต่ำไปอีกที ดีฮะสูงฮะรอบนี้ เห็นปะเราได้น้อยนะเพราะว่ามันโอกาสถูกมันง่ายมาก นะครับอันนี้ขอเก็บก่อนละกันร้อยเก้าสี่ก็เป็นเงินเอานะครับอันนี้ต้องบอกก่อนแล้วว่าเอานะฮะ งง อ่ะไปต่อครับเอ็ดฮะ วัดใจแทงดอกปะ อ่ะเพื่อนๆว่าดอกอะไรครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ อ่าจำจีมะเขือปอกะเทาะหน้าแว่นอากูเอาแว่นแล้วกันฮะหัวใจครับโอ้โหแม่งออกหลามตัดเอ็ดแค่โอ้ยเอาใหม่ฮะไม่เป็นไรเอาใหม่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  สี่ฮะสี่สี่สี่ดอกจิกแม่งเลยมา โอ้เฮ้ยหลามตัดออกบ่อยว่ะรอบหน้าแม่งสับขาหลอกชัวร์ โอ้โห เอาใหม่แทงดอกครับ อือหือมันได้สามเท่าเลยนะมาเดี๋ยวโชว์ของให้เพื่อนๆดูหน่อยโพดำมา โอ้ very good เห็นไหมฮะจากร้อยหนึ่งขึ้นเป็นสามร้อยฮะอันนี้เราแทงปกติก่อนแล้วกันนะ โอเคเก็บฮะ <laughs> อย่างนี้แหละใช่ very good very good very good นะฮะ very good ไปฮะสามสูงแน่นอน เยี่ยมห้าสูง ออกต่ำคือกวนตีนอะบอกเลย นะอ่ะอ่าควีนต่ำแน่นอน โอ้โห นะรอบนี้แม่งแปลกแปลกมนุษย์มากอ่ะไป หลายกวนตีนหลายรอบแล้ว ทีนี้ไม่ออกแล้วเล่นแม่งเลยเนี่ยฮะหกครับต่ำไปอื สีไปดำดำยังไง เนี่ยมันก็คือประมาณเนี้ยมันนั่งลุ้นเนี่ยนะนะครับโอ้ คือบอกเลยเล่นโคตรไม่มีหลักการเลยฮะ เออ ก็ประมาณนี้กันนะ ก็ลองไปเสี่ยงดวงกันดูนะครับก็ลิงก์ที่เล่นก็อยู่ด้านล่างนะไปลองเล่นกันเองแล้วกัน นะครับอ่ะถ้าใครชอบนะครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมและใครอยากให้รีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างไว้นะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ